สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ตอนนี้นะครับ ขบวนสินค้านะครับที่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือที่คนรถไฟเรียกกันตองเจ็ดนะครับกำลังเคลื่อนขบวนเข้าในรางที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะมีการหลีก แล้วก็น่าจะมีการแซงกันเกิดขึ้นด้วยนะ วันนี้ตองเจ็ดนะครับใช้ จี เอ สี่ห้าห้าหนึ่ง นะครับ ดูไกลๆเหมือนจะพ่วงหัวรถจักรมาด้วยนะพ่วงท้ายมานะครับ ก็เดี๋ยวในรางที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนธรรมดาที่สองหกสองนะครับหัวหินกรุงเทพหัวลำโพงนะ แล้วขบวนหลังก็อาจจะมีด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่สามหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหัดใหญ่นะครับน่าจะวิ่งแซงตองเจ็ดนะครับ นี่นานๆจะได้เจอกันสักทีนะครับตองเจ็ดนะ ไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะ นี่สีไหม้กิฟเลยนะครับนี่ สี่ห้าห้าศูนย์นะครับ จี อี เอ นะ นี่ดูเผินไม่รู้วิ่งไปทางไหนเลยนะครับเนี่ย <laughs> มีหัวรถจักรทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ชมกันต่อนะครับ เมื่อกี้แจ้งไปผิดไปนิดหน่อยนะครับก็ให้สามหนึ่งวิ่งผ่านก่อนนะเดี๋ยวสองหกสองค่อยมาทีหลังนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหัดใหญ่นะ ช้าอยู่สิบเจ็ดนาทีนะครับ โอ้โหสองหกสองกับตองเจ็ดนี่ จอดรอยาวเลยนะครับตอนนี้สองหกสองก็จอดที่บ่อตะคอนะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ กำลังจะผ่านที่บ้านคูบัวนะครับ ใช้ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์เจ็ด นะครับ อยู่ตรงข้อต่อรางพอดีเลยนะ สวยงามเลยนะครับ สองหกสองกำลังจะมาถึงนะครับ เฮ้เพิ่งสังเกตนะครับหัวรถจักรทำกระบวนนี้เป็นสี่ห้าห้าหนึ่งนะ ส่วนหัวที่ห้อยท้ายมาเป็นสี่ห้าห้าศูนย์นะครับเออ <laughs> หมายเลขติดติดกันเลยนะครับ ธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับวันนี้ก็ใช้ดีเซลรางทำขบวนนะครับ หัวหินกรุงเทพ หัวลำโพงนะ ก็อย่างที่เคยบอกนะครับเป็นขบวนเดียวนะครับที่เข้าจอดที่ สถานีรถไฟหัวลำโพงนะกรุงเทพนะครับ จากสายใต้เรานะ ล่าช้าอยู่สิบกว่านาทีนะครับ อ้าวจอดทำไมเอ่ย ปกติขบวนนี้ไม่จอดที่ บ้านคูบัวนะครับ อ่าไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจอดทำไมนะ ก็เดี๋ยวมุ่งหน้าจอดที่ราชบุรีนะครับ สองหกสองนี่ก็จะไม่เหมือนกับสองห้าสี่แล้วก็ สองห้าสองนะ จะจอดน้อยนะครับสถานีเล็กๆที่ไม่มีผู้โดยสารเลยก็ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจอดเลยนะครับ อืมไปรับห่วงตรง ประแจทางด้านใต้เลยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เอาไปแล้วนะครับ ข้ามค่อนข้างลำบากนะครับตรงนี้นะครับ จอดยาวเลยนะครับทั้งหลีกทั้งแซงเลยนะ โอ้โดนเต็มๆนะครับไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะ แหมสีนี่กิ๊บเลยนะครับ บรรยากาศนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับ เมื่อสักครู่ลมมาแรงเลยนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มนิ่งๆนะครับ ถ้าโชคดีก็คงจะไม่ตกนะครับเราก็ได้ชมคลิปนี้กัน ถ่ายแบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องมา หลบฝนนะ ช่วงนี้มืดเร็วเลยนะครับตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาหกนาทีนะ เผลอแป๊บเดียวก็จะมืดแล้วนะครับ มาชมด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้านะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกประดังเบซานะครับ ล่าช้าอยู่ สิบสาม นาทีนะครับออกจากราชบุรีมานะ คิว เอส วาย ห้าสองสองเก้านะครับ เดี๋ยวมีการเรียกกันอีกหนึ่งคู่นะครับ ตอนนี้ด่วนพิเศษที่ สี่สิบ นะครับ เข้าในรางที่สองนะ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ล่าช้า ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ มาถึงที่บ้านคูบัวก็ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านะ โอ้โห ฟ้าแลบน่ากลัวนะ อือหือ ฟ้าแลบนะครับ เดี๋ยวรอขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกเก้า นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าจอดที่ราชบุรีนะครับ น่าจะจอดรออยู่สักพักนึงครับ น่าจะประมาณสักสิบนาทีนะ โอ้ย ไม่กล้าออกไปยืนนอกหลังคาเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวอีกสักครู่รถเร็วที่ หนึ่งหกเก้า จะวิ่งผ่านนะครับ โอ้ฟ้าแลบน่ากลัวมากเลยนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลานะครับ ฮิตาชิหรือเปล่านะ ไฟสว่างสว่างนะครับ ล่าช้า ยี่สิบ นาทีนะครับ ถึงที่บ้านคูบัว สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที อ๋อ จี เอ นะ สี่ห้าสามสามนะครับ วันนี้ก็ทดลองเปิดไฟทางนะครับที่บ้านคูบัวนะ สว่างสวัยเลยนะครับดูนะครับ ก็เดี๋ยวรอห่วงสักครู่นะครับสี่สิบจะเดินทางต่อนะ โอ้ยฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ รถด่วนที่แปดสิบสามนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ตรังนะ ตอนแรกผมจะกลับตั้งแต่ด่วนพิเศษที่สี่สิบนะฝนตก กลับบ้านไม่ได้เลยครับ ครับชมกันต่อครับรถด่วนที่แปดสิบสามนะ ทุ่มห้าสิบสามนาทีนะครับตอนนี้ ล่าช้าอยู่สิบสี่นาทีนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองสามสองนะครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับฝนก็หยุดพอดีนะครับก็เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ